ทิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทิปด้วยนะคะ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 4 เดือนมกราคม 2568 เดือนแรกค่ะ ทิปก็ทำกิจวัตรประจำวันเหมือนเดิมนะคะ เข้าห้องแลบเปิดไฟ เปิดแอร์เสร็จแล้วก็เข้าสวนแปลงเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ เรื่องแรกที่ทิปทำก็คือตัดแต่งต้นกล้วยเหมือนเดิม ทิปตัดแต่งวันละกอนวันละกอนะคะ ทิปไม่ทำมากค่ะ เพราะว่าทิปต้องไปทำอย่างอื่นด้วยนะคะ นอกจากทิปที่จะต้องตัดแต่งต้นกล้วยแล้ว ทิปก็ต้องไปปลูกผักรดน้ำ ทิปต้องแบ่งเวลาให้เป็นค่ะ กอกล้วยของทิป ทิปจะไว้ 3-4 ต้นนะคะ นี่คือเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะทุกคน ที่เห็นทิปตัดต้นกล้วยออกบ้าง ไม่ใช่ว่าทิปตัดทิ้งนะคะ เดี๋ยวทิปจะทำปุ๋ยค่ะ ต่อด้วยทิปกำจัดวัชพืชนะคะ ทิปจะปลูกถั่วพูเหมือนเดิมค่ะ ทิปจะปลูก 3 ต้นนะคะ เช้านี้ ทิปจะไม่ทำตอนเย็นค่ะ เพราะว่าตอนเย็นยุงกัด ทิปก็เลยต้องรีบทำเช้านะคะ เช้าๆมาทิปก็รีบเข้ามาทำนั่นทำนี่เสร็จแล้วก็ต่อด้วยปลูกถั่วพูค่ะ ที่เห็นนี่คือทิปผสมดินด้วยปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ไม่ต้องผสมเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็ม เดี๋ยวต้นถั่วพูเราจะตายค่ะ ที่จริงนะคะ ถ้าแยกปลูกพืชลงแปลงนะคะ ทำตอนเย็นกำลังดีค่ะ เพราะว่ามันไม่โดนแดดค่ะ ต่อด้วยทิปกำจัดวัชพืชใต้โคนต้นมะเขือค่ะ เพราะว่าหญ้าขึ้นยาวแล้วก็ที่จริงทิปอยากจะเอาออกแล้วนะคะ แต่มันออกลูกในช่วงฤดูหนาว ทิปก็เลยเสียดายถ้าเอาออกนะคะ เมื่อปลูกเสร็จแล้ว ทิปก็ต้องรดน้ำนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเช้า แบบนี้ต้องให้น้ำเยอะๆค่ะ เดี๋ยวมันจะเหี่ยวนะคะ เพราะมันโดนแดดเยอะค่ะ รดน้ำมะเขือด้วยนะคะ แล้วดินที่เรายังไม่ได้ปลูกก็ต้องฉีดน้ำให้ชุ่มนะคะ ต่อไปเราจะได้มากำจัดวัชพืชแล้วก็พรวนดินง่ายๆค่ะ แล้วทิพย์ก็มารดน้ำผักบุ้งต่อค่ะ ที่อยู่ในวงบ่อนะคะ ผักบุ้งของทิพย์ ทิพย์จะรดน้ำแค่ช่วงเช้าค่ะ ช่วงเย็นทิพย์ไม่มารดน้ำแล้วนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้รับแดดมากค่ะ และนี่คือทิปเอากระถางไปเติมดินนะคะ ที่ทิปจะปลูกแตงกวาอีกค่ะ ทิปจะทำค้างให้นะคะเดี๋ยวตอนนี้ทิปก็ตัดไม้ไผ่ค่ะ ไม้ไผ่ก็อยู่รอบแปลงเศรษฐกิจของทิปเอง ซึ่งสะดวกมากเลยค่ะ ตอนนี้ทิปก็ตัดต้นที่มันไปทิ่มกับฝ้าหลังคาของตึกก่อนนะคะ เดี๋ยวนกหรือสัตว์ชนิดอื่นจะเข้าไปทำรังค่ะ แล้วก็ทิปมาทิ่มลงตรงวงบ่อนะคะ ทิปจะปลูกแตงค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทิปด้วยนะ ขอบคุณค่ะ